สบายดีพี่น้อง
สบายดี
จื้อได้บ่ไผนี่
จื่อคนงามได้อยู่วะ
มากับยาขอยเอิ้นเลาว่ายาเนาะ
แล้ว
แม่น
ไป
ข่อยสิไปลิน ไปลินใช่แต่พาข่อยไปใช้มื้อนี้
สิพาไปเฮือนสาวพัสราพี่น้องเฮือนก็บ่ได้ไกลกันดอก
แม่นไป
แดดก็คือจัดแฮงเนาะตอนนี้ก็
บ้านหวยย่างนี่
โอ้
แดดร้อนแห้งเนาะ
ไปย่างทางแดง อะโก
ปีนี้จะอายุจักปีละ
16เดือนหน้าข้อยก็เต็ม16
เดือนหน้าก็วันเกิดจ้ะแล้วเนาะ
13เนี่ย
วันที่13เดือนหยังเดือน6
วันที่13เดือน6ปี2009หากับ16ปีหนึ่งเด้อ
5กับ16ปีหน้าทางดังคมเนาะ แอลฟิต
อย่าพาลืมกันเด้อเนาะไผกินฮอดน้องนีน่าก็ไปเบิ่งได้จากซ่องสาวหมวยเพอข่อยยังบ่ได้ตั้งซ่องใหม่
เขาท่านได้ตังหรอกไหม
อันนี้สาวหันหันหัน
ผู้สาวอยู่
อ๋อเรามาฮอดเลยดิ
หันไปอยู่ว่าเฮา
หันหันหัน
<laughs> นี่ก็สิเป็นเพื่อน อันสาวพัสราเนาะนี่ก็ย่าข่อยคือกันพี่น้อง
มีคนมา
คนหลายแท้
สบายดี
สบายดี
พี่น้อง
มาไงมากินข้าว มากินข้าวมากินข้าวยังเราอย่าง
เฮ็ดหยังอะน่ะ
มาถึงช่วง มี พ่อฝั่งไทยมาเลยเนาะ
คือคนหลายแท้คิดว่าบ่มีคนได้นี่ <laughs> ว่าสิเมื่อแล้วมื้ออื่นก็เลยมาดิน
เป็นบ่ค่อยแซ่บบ่ต้อง
ไปเจ้าเจ็ดเลยจะไปอยู่คุณจังมือค่ะ
ข่อยอยู่เฮิงแล้วข่อยก็สิเมื่อเลย
เอาไปดูบัดนี้
มาถึงช่วง
นางเช้าอีกแล้วบ่นางอ่ะ
คือว่าแซ่บเลย
เฮ็ดหยังสู่อันนี้ พี่น้องฟังไทยมายาม
แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้เอา
ใช่ใช่นี่ใช่ใช่นี่
โอ้ผู้สาวตำบักหุ่งเนาะ
ลง
ลงพุ่นบ่ลงอีกบ่
เอาตำมะหุง
ปีนะใช่
พุ่นแล้ว
เออ
พ่อนั่งจะมีนี่ นางไม้ฮักเลย นางยา นี่ได้นางมักนาวนาง
เอาเจ้าย่างลงไปฮะ
ไม่ใช่อันพ่อใหญ่ฮะ
ไปยันบ่พอ
ของเนาะ
อย่ามาอีกเลยค่ะพ่อแล้ว
พอแล้ว
พอแล้ว
พอได้บ่
พอแล้ว
โอ้ยอยากเข้าเลย
กินถึงกัน
ถึง เอามากินนี่กินข้าวกับไปสั่งเช้านี่กินข้าวกับข้าวไม่จะมี
อันนั้นมา
มาถึงช่วงคุณพ่อฝั่งไทยมายาวเนาะพี่น้องกับวุ่นๆวายๆสิแหละ
โอ้ยปั้นถ่าเด้อปั้นถ่าเด้อ
เอาขันได้แล้วก็ดำโฮงลงมาแถม
เออลงรถนะ
เอาดำหุงลง
มาบัดนี้แกหน่อไม้ตักมาในน้ำพริก
สิทายให้
ฮ้อนเอาพี่น้องเหือแตกเหือแตก
ตอกเอง
ฮ้อนบ่
ขอเด้อพี่น้อง
ก่อนกินข้าวเด้อพี่น้องเพิ่นว่า กำลังตักหยังอันนั้น
เอานะแม่บอย ไปเอาลูกไข่มดแดงในตู้เย็น
เอามาลูกนาง พักน้ำหลังหั่น พักจะงอกจะแงงนี่
แค่ผักบ้งเต็งเอามา
มาติดส่วงอะไร
ข้าวยายนี่ก็บุกคือกันเนาะ
เออถึงช่วงเลย เหมาะเจาะเลยนะจ๊ะ
เนี่ยแกงหน่อไม้เด้อ
ถือกันเด้อ
ต้มไก่เชื่อไปเนาะ
เอาคนมาเอาคนน่ะพอแล้ว
แนวกิน
มานั่ง
มาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อ
สวยมาก
กินข้าวเด้อกินข้าวเด้อ
นี่สาวแพ้วเด้ออาแพ้วอาแพ้วคนงาม อันนั้นกะยามีแต่ยาข่อยเบิดข่อยเป็นร้านไผ่ ข่อยเป็นไผ่หลาบ่นี่ อันนั้นก็ป้าเนาะ
มาทั่วหวยยาง
กินข้าวมาเด้อ
มาเด้อพ่อ สบายดีสบายดีพี่น้องกินข้าว กินข้าวยำตอนบ่ายมาถึงช่วงแห้งกันจ้ะ
ไผเฮ็ดนี่ฝีมือเจ้าบ่
แม่
อีแม่
ตำหุงน้องแพ้ว
แซ่บเนาะ
ตำหุงของเฮา
แม่นบ่
กินได้ไหมมาซิมดูกันมาไหม
เอาเลยเดี๋ยวสิ
หนังผู้ชายใช่แม่บ่ได้บอกเลยฮะ
นั่งอยู่ไส
นั่งในตลาดเฮือนเฮาเด้
เอ้ยผู้สาวลาวใต้แหละเนาะ
แซ่บพี่น้อง เออมันสดเป็นไง น้ำใหม่สดเด้อเด้อ ก่อนเฮือนน้องเอามา
เฮ้ยนี่นั่งกระหมอกก็
ใส่อัน
นั่งกระหมอกก็บ่เป็น
ทายผู้สาวกินข้าวเด้อมื้อนี้เด้อ
หนูกินข้าวแล้วพี่น้อง
มันนั่งกัดตะหมักนะ
แซ่บบ่
มาเด้
ข่อยว่าสิมาอยู่แล้วว่ะ
อ แซ่บแซ่บ
มาน้ำลัง
พลากตั้งแต่น้ำ
ว่าสิไปกินกระปุ่นแล้วกับเจ้าอ่ะว่าสิย่างไปเฮือนโตย
เออเฮ็ดข้าวปุ้นเต็มหม้ออยู่
ไม่ไปกิน
แซ่บบ่
เฮ้ยมึงลูกครับ
บัดข่อยซ่าทายก่อนจังสิชิม
ด่าเข้านี่อะไรตัวสิ่งมันสิย่างเพื่อนมาทำ ลงกับเขาอีแม่
บรรยากาศกินข้าวสามัคคีเนาะพี่น้อง
มีหลังคากันนะ
เจ้าทำไมไปหาไอ้แพ้วด้วยนี่
ไปแล้วไปนาผลเลย
นั่นน่ะ
เอามานะ
เอาไหม
ถ้วย
ไข่มดแดง
เออ
บ่มี
บ่นะ
อีจอยว่าไปต่อย
แต่พันหน่อย
อีจอยไปต่อยบ่ ต่อยแค่แดง
เขาเกสรไปถอย
แซ่บบ่
คือจริงๆเนี่ยรถล่างนี่บ่
ปิ้งไก่
แนวมันล่างนะล้างไปล่าง
มันเนี้ย
เออแนวมันล่าง ล่างเลยเชิดแค่นี้เด้อ
อ่ะ
เชิดใส่กระตอกนั่นแหละ
ของยายนี่คือบ่กินแกงทำไมนะ
แซ่บบ่ทางนี่
แซ่บ
แซ่บแซ่บนี่
ทางนี้กินข้าวจนมาฟัง
กินได้
ค่อยมื้ออื่น มื้ออื่นได้วันนั้น ค่อยว่าบ่ไป
เอ้า
ไปมุกดาหาร
บ่ไปแล้วจะกินยาบ่ทันกันนะ อย่าไปยามันยาได้
ไปมื้ออื่นพอดีหาเทื่อมื้ออื่น
มาเด้อ มาเด้อ
แม่นอันนี้ไง กำลัง
กินเป็นตาแซ่บอีหลีเนาะ ยั่วขนาดสาวนีนา
แกงหน่อไม้ หน่อไม้สดนำพี่น้อง
หน่อไม้สด หน่อไม้ไผบ้านบ่
เสียเลย
หน่อไม้บง
หน่อไม้บง โอ้
ค่ารถแต่พี้ไปฮอดสวรรค์ก็ 500
ไปหาหน่อไม้
500 ไปกลับ
ไปครับ
อันนั้นก็นั่น
เออ เขาใส่ตู้เย็นไว้เป็นเนาะ
แซ่บเลย ยังแดงจึ่ง
จบคลิปให้แน่ จบคลิปให้แน่ผู้สาว พอคลิปหน้าเนาะ
จบไว้ส่ำนี้เนาะ เพราะว่าพามาเบิ่งผู้สาวกินข้าวแบบไทบ้าน
ไทบ้านจ้า
ขอจบไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าจะมาพ้อกันใหม่เด้อ ไปต่อไปเบิ่ง EP หน้ากัน
นี่ก็สิเป็นภาพบรรยากาศที่คุณพ่อคนไทยเพิ่นเอาปลาแห้งมาแจกให้สาวๆบ้านหว้ยยางเนาะพี่น้อง คุณพ่ออันนี้ลาวเคยมาหลายเทื่อแล้วเนาะ ได้ยินอันสาวๆเว้าสู่ฟังเนาะ แก้วก็หากะมาพ้อลาวครั้งนี้เนาะ แต่ว่าก็ดีใจเนาะที่ได้เห็นพี่น้องทางฝั่งไทยใจดีเนาะ เอานั่นเอานี่มาฝากมาต้อนให้ทางบ้านห้วยยางเนาะพี่น้อง เด็กน้อยก็ดีใจได้นั่นได้นี่กินเนาะ พอได้กินข้าวกินน้ำ นั่นล่ะ เพิ่นก็มาหลิ้นมาเที่ยวนำ เพิ่นก็มาพักมาเซาประมาณ 3 มื้อเนาะทุกคน หั่นละ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อ EP ต่อไปกะคุณพ่อฝั่งไทยเพิ่นก็สิพาไปเที่ยวพระธาตุโพนนำเนาะพี่น้อง แต่กะเพิ่นอยากไปกราบไปไหว้แหละเนาะพี่น้อง นั่นละ แต่กะบ่ฮู้ว่าสิได้คลิปได้ภาพมาน้อยหลายปานใดพี่น้อง อย่าลืมกดติดตามไว้เด้อ ตอนต่อไปเนาะ สบายดี สวัสดีค่ะ